ว่ากันต่ออ่ะไปดูฟิล์มรัฐภูมินะฮะ เบื้องต้นตรงนี้ก็ต้องบอกนะว่าฟิล์มทาง RS ก็ตัดสินใจแจ้งไปที่เกาหลีนะฮะ
อืม
เป็นมูลนิธิแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแห่งเกาหลีใต้ว่าฟิล์มไม่อาจจะเป็นตัวแทนไปร่วมงานเพราะสุขภาพไม่พร้อม
ค่ะ
ทางเกาหลีเขาก็เลยตัดสินใจเลือกคุณบี้
คุณบี้เดอะสตาร์
สุกฤตนะฮะ
ค่ะ
ไปเป็นตัวแทน
อืม
บี้สุกฤตก็จะไป เป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็จะไปร้องเพลงข่าวบี้บอกว่าจะใช้เพลงจังหวะหัวใจ
แล้วก็เพลงฮักนะคะ
นี่ฮะ
ศิลปินโปรดน้องกี้น้องกันนะคะ
ส่วนฟิล์มรัฐภูมิเมื่อวานนี้ออกจากโรงพยาบาลคุณกุติกาฮะ
คงจะจำกันได้ เมื่อวานคือสู้ผอมไปเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็กลับบ้านคุณแม่บอกว่าก็จะพาไปพัก ร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจต่อนะคะแต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย ก็คุณแม่พูดคล้ายๆกับคุณพจน์อานนท์นะคะว่าเมื่อไม่มีการตรวจอะไรทั้งสิ้นก็อย่าพูดว่าคุณฟิล์มเนี่ยเป็นพ่อของเด็กนะคะ
ข้อที่หนึ่งก็คือจะไปปฏิบัติธรรมเอาฟิล์มไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะให้บวชทันที
อืม
ข้อที่สองก็คือ ไม่ตรวจ DNA ไม่พูดถึงแล้ว
ค่ะ
คือไม่เรียกร้องไม่ถามต่อแล้วแต่ก็อย่าเอาฟิล์มไปอ้าง
ใช่
ว่าเป็นพ่อ
เป็นพ่อหรือใครก็ตามแต่จะมาพูดว่าคุณฟิล์มเป็นพ่อของเด็กคนนี้เนี่ยไม่ได้แล้วคุณแม่บอกนะคะ
ที่สำคัญกว่านั้นก็คือยุติการให้เงินช่วยเหลือ
อืม
แต่เพียงเท่านี้ นะฮะ
ค่ะ
ฟังเสียงดูฮะ
ตอนนี้ก็ เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วครับ ครับขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว ผมพร้อมวันนี้เดี๋ยวผมจะออกมาพูดครับ
วันนี้น้องฟิล์มก็ได้แข็งแรงขึ้นมามากแล้วค่ะทั้งด้านกายและด้านใจ ก็ได้กำลังใจจากทุกท่านเนี่ยค่ะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงที่บริษัท RS สั่งให้พักงานชั่วคราวเพื่อว่าสภาพจิตใจและร่างกายของน้องฟิล์มเนี่ยอ่อนแอเป็นกำลังก็ไม่พร้อมที่จะทำงานอย่างดีในเวลานี้คุณแม่ก็จะชวนน้องฟิล์มไปเพื่อปฏิบัติธรรม เรื่อง DNA ตอนนี้แม่ก็ไม่ขอพูดอะไรแล้วแต่คุณแม่ขอพูดเพียงแต่ว่า ในเมื่อไม่มีความกระจ่างชัดเจน ใดๆก็ตามคุณแม่ขอร้องว่าอย่าได้เอาชื่อน้องฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ ไปเกี่ยวข้องด้วยอีกเลยเพราะว่าถ้าความชัดเจนในเรื่องนี้ยังไม่ปรากฏคุณแม่ก็ ขอร้องว่าไม่ว่าจะเป็นที่ไหนแห่งไหนหรือโรงพยาบาลก็ตามเพราะว่าอย่าได้เอาชื่อของน้องฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ ไปร่วมด้วยในเหตุการณ์นั้นเลยค่ะจนกว่าจะมีการตรวจ ที่ชัดเจนแน่นอนเมื่อไหร่ ก็ค่อยมาว่ากันทีหลัง
ยังไม่ชัดเจนแล้วอย่างนี้ความช่วยเหลือจะถึงผู้หญิงต่อเนื่องเหมือนเดิมไหมครับ
ความช่วยเหลือตอนนี้สำหรับครอบครัวของคุณแม่ก็คงสิ้นสุดลงเพราะคุณแม่ไม่มีโอกาสแล้วส่วนไม่ได้เป็นห่วงอะไรกับทาง ผู้หญิงเพราะว่าสิทธิองค์กรสตรีได้เข้ามาดูแลช่วยเหลืออย่างดีแล้วค่ะมาตัวนี้คุณแม่คิดว่าก็คงจะพอแค่นี้ค่ะ
ยุติความช่วยเหลือเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็ขอยุติเพียงแค่นี้ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะหลังจากออกจากโรงพยาบาลล่าสุดเกือบ2 ทุ่มเนี่ยฟิล์มรัฐภูมิก็ทวิตข้อความผ่าน ทวิตเตอร์ใช่ไหมฮะ
Twitter ค่ะ
เขียนไว้อย่างนี้นะฮะสวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ผมตื่นมาพร้อมกับความมึนงงและสับสนพอทราบเรื่องราวจากคนรอบข้างและได้เห็นกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้ มันทำให้ผมรู้ว่าความรู้เท่าไม่ถึงการของผมเกือบทำให้ผมไม่มีโอกาสตื่นขึ้นมาพบเจอกับสิ่งที่ดีๆที่ทุกคนมีให้ผม มันมีค่าที่สุดในชีวิตผมจริงๆครับ มันเป็นเหมือนยาที่ทำให้ผมแข็งแรงขึ้นทุกวันขอขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกความเข้าใจที่มีให้และขอบคุณทุกความเชื่อใจที่มีให้ผม ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าท้อ ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าถอย นับจากวันนี้ไปจะมีแต่คำว่าสู้และก้าวต่อไป
อืม
ขอให้ทุกคนร่วมเดินไปกับผมเพราะคนธรรมดาอย่างผมคงเดินมาถึงจุดจุดนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกๆคน และต่อจากนี้ไปผมจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อคนที่ผมรัก
ค่ะ
ขอบคุณที่รักกันครับ นี่เป็นทวิตเตอร์จากฟิล์มรัฐภูมินะฮะ
อืม
แน่นอนฮะไทยรัฐเขาคงต้องไปถามแอนนี่
โทรศัพท์ไปสอบถามคุณแอนนี่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความช่วยเหลือทางด้านเงินทองจากคุณแม่หรือว่าครอบครัวของคุณฟิล์มเนี่ยนะคะ คุณแอนนี่ก็บอกว่าก็ยืนยัน คือได้ประกาศเจตนารมณ์และพูดชัดเจนไปตั้งแต่ออกรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะคะ ว่าตัวเธอเองเนี่ยเธอบอกเธอไม่ต้องการอะไร แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากทางนู้น เพียงแต่ณตอนนี้เนี่ยตัวเองมีลูกที่ต้องดูแลชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ต้องเดินไปข้างหน้าแล้วก็ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ อยากจะทำงานจริงๆ เพราะว่าชีวิตของเธอเนี่ยเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีแม่แล้วก็มีลูกที่ต้องรับผิดชอบ ก็ขอว่าให้ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน ไม่อยากมีเรื่องมีราวกับใคร เธอบอกว่าแบบนั้นนะคะ
ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะถ้าต่างคนต่างอยู่อย่างนี้ฟังจากคู่กรณีเนี่ย ที่เป็นข่าวมา3 สัปดาห์กว่าๆฟังอย่างนี้ต่างคนต่างอยู่ทั้งคู่ถูกไหมฮะ
ค่ะ ก็ไปทำงานของแต่ละฝั่ง
ต่างคนต่างไปทำมาหากินไปนะฮะ
ไปใช้ชีวิตค่ะ
ฟิล์มก็ไปฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกาย
ค่ะ
แอนนี่ก็จะมีชีวิตของตัวเองฟังดูทั้งคู่ก็จบนะ
อืม
คือต่างคนต่างอยู่
ค่ะ
อ่ะเสร็จสรรพเรื่องนี้นะท่านผู้ชมฮะ